แล้วเขาถามต่อไปอีกครับพี่เดชว่า นโยบายที่ประชาชนต้องการ คือแก้รัฐธรรมนูญ เพื่อไทยเตะลูกออก นโยบายที่มีปัญหา 560,000 ล้าน คัดค้านกันอุตลุดบทอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติใครแต่ใครนักวิชาการกูเดินหมายความว่าไงครับ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันก็น่าจะไม่ใช่เรื่องที่เร่งรัดเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
นะยังเรียกว่าพอก้อมแก้มไปได้นอกจากว่าถ้า4 ปีไม่แก้เลยเนี่ยตอนเลือกตั้งหน้าเพื่อไทยคงจะ แทบจะสูญพันธุ์เหมือนกัน ถ้าเผื่อถึงอีก4 ปีแล้วปัญหาว่าเศรษฐกิจแก้ไม่ได้รัฐธรรมนูญก็ไม่ทำนะก็กลายเป็นเพื่อไทยก็จะลำบาก เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญน่าจะเป็นเรื่องรอง
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องไอ้560,000 ล้านที่จะเอาไปเอามาแจก คนไทยทุกคนตั้งแต่อายุ16 ปียันยังไม่ตายเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ผมว่าเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายตรงนี้ เป้าหมายเขาคือจะให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยที่เลยอายุเลย16เนี่ยเข้ามาอยู่ ในตัว กระเป๋าตังค์
บล็อกเชนนี่แหละมันก็จะทุจริตหรือเปล่านี่ครับ
ค่ะ
ให้เอาทุกคนเนี่ย56 ล้านคนเนี่ย
ครับ
นะฮะมาเข้าอยู่ในกระเป๋าตังค์
ครับ
แต่นี้เพื่อพอมันมีบัญชีกระเป๋าตังค์แล้วทุกคนเนี่ย เขาก็จะบอกว่าอ้าวเงินเดือนค่าการจะจ่ายเข้าในกระเป๋าตังค์นะไม่ได้รับกันตะไม่รับตามแบบเดิมนะ
อ้าว
ค่ะ
เออ
ใช่ไหมไม่เอาละที่จ่ายมาแบบที่ไปจ่ายกองการงงการเงินเนี่ยไม่เอา
เออ เออ ครับ
เขาจะโอนตึงเข้ากระเป๋าตังค์เลย
เออ
เพราะนั้นเมื่อโอนเข้ากระเป๋าตังค์เนี่ย คุณจะใช้จ่ายโอนไปโอนมายังไงเนี่ยหรือจะถอดถอนอะไรเนี่ยมันจะมีหลักฐานให้รัฐรับรู้ได้หมด
ครับ
ค่ะ
รัฐจะเข้าถึงเงินของประชาชนทุกคน นึกออกไหมฮะ
นึกออกน่ากลัวครับพี่เดชน่ากลัวครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะเมื่อเป็นไปตามนี้แล้วเนี่ยการที่เราจะไปซื้อเข้าซื้อของเนี่ย มันก็ต้องเสีย 7% ทุกครั้งเพราะร้านที่ซื้อร้านที่เอาของขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
จะถูกหัก 7% โดยอัตโนมัติ
ถูกต้องครับ
นะฮะไม่ใช่มาบอกเอาบิลไหมถ้าไม่เอาบิลก็ลด7ถ้าเอาบิลบวก7 คนมันก็ไม่เอาหมดนะฮะมันอยู่ดี
อ่า อ่า
เสียไป 7% นะมันก็ไม่เอา
ใช่ ใช่ครับ
ไอ้เงินตัวนี้มันก็เลยไม่เข้ารัฐอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาสามารถจะเปลี่ยนการซื้อขายหรือว่า ให้ประเทศไทยเนี่ยมันมีใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์หมดเนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้เขาก็ได้เงินเนี่ยจากการใช้จ่ายของคนไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกในระบบ
ครับ
ค่ะ
อีกมากกว่า1 เท่าตัวนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยผมว่าเป้าหมายเขาเนี่ย เขาต้องการที่จะเข้าถึงการควบคุมเงิน ในประเทศไทยทั้งหมดไม่ให้ตกหล่น
ครับ
แทนที่จะเพราะวันนี้ถ้าเราไปซื้อของเขาก็จะถามเราว่า เอาบิลไหมถ้าเอาบิลบวก7นะ
ครับ
เราก็ไม่เอาใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไม่เอาเนี่ยมันก็ไม่เข้าหลวง
ถูกต้องครับ
นะเขาก็อาจจะมองเห็นว่าวิธีที่เขาจะหาเงินมาใช้จ่ายในงบประมาณได้เนี่ย จะต้องเข้าไป เก็บใบเสร็จให้ได้ทุกใบทุกบิลก่อน จากนั้นเนี่ย ไอ้เงินที่มันเป็นเงินนอกระบบเนี่ยเงินจากหวย เงิน จากไอ้ค่าเงินทอนเงินคอร์รัปชันต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องไหลเข้ามาระบบอย่างนั้นมันใช้ไม่ได้มันเป็นเงินกระดาษ
ครับ
มันก็ต้องพยายามเอาเงินพวกนี้เข้าในระบบอีก
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้เอามาจับจ่ายใช้สอย
ครับ
รัฐบาลก็อาจจะเอาหลับตาข้างหนึ่งให้มึงเข้ามา
ครับ
ค่ะ
พอเข้ามามันก็อยู่ในพอใช้จ่ายมันก็จะมี 7% ตลอด
ค่ะ
เข้าไปด้วย ผมมองว่าเขามีเจตนาแอบแฝงไว้ตรงนี้มากกว่า
อ๋อครับครับเป็นไปได้นะครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเผื่อทั้งประเทศเนี่ยเงินเข้ามาอยู่ในระบบหมดเนี่ย เลือกตั้งข้างหน้า ใครจะเอาเงินไปแจกจ่ายไปโปรยทานให้กับซื้อคนซื้อคะแนนคงลำบากหมดนะฮะ
ก็ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถจะควบคุมได้ถึงตอนนั้น นะเขาก็อาจจะมีผู้แทนเต็มสภาได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะคนอื่น แล้วก็เขาจะเป็นคนเดียวที่ คนอื่นจะไม่กล้าใช้เงินนะพูดง่าย
ค่ะ
ครับ
ๆเพราะไม่มีเงินกระดาษมันหายไปอ่ะ แต่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ
ครับ
เงินที่มันอยู่นอกระบบทั้งหมดมันจะไหลไปต่างประเทศแทน
ครับ
มันจะถูกโอนออกไปไว้ที่ข้างนอก ทำให้เรามันจะไม่ได้อย่างที่เขาฝัน
ครับ
ค่ะ
แต่อันที่ผมว่า มันเป็นปัญหาที่สุดก็คือว่าถ้าพวกนักเศรษฐศาสตร์ ทั้งประเทศ
ครับ
เขาเห็นผลร้ายหรือผลเสียของมันเนี่ย แล้วเราจะมีนักการเมือง
ครับ
พ่อค้าธรรมดาที่ อย่างท่านเศรษฐาแสนสิริ
ครับ
หรือคนธรรมดาที่ขายโดยลักษณะปกติเนี่ย
ครับ
มองเห็นเป็นเรื่องดีแต่ไปค้านคนที่เขามีอาชีพโดยตรง อย่างผู้ว่าแบงค์ชาติไม่รู้กี่คนที่ออกมายืนค้านพวกครูบาอาจารย์เป็นร้อย
โอ้ครับ ครับเป็นร้อยเลยครับ
นะสื่อมวลชนเกิน 80%
ครับ
ทุกคนเขาไม่เอาหมด แต่สิ่งที่เราอยากได้จากรัฐบาลมันคืออาชีพฮะไม่ใช่เงิน
ครับ โอ้ถูกต้องเลยครับสุดยอดเลย่อาชีพครับไม่ใช่เงินครับถูกต้อง
ใช
นะผมเราที่เราอยากได้คืออาชีพให้เรามีอาชีพให้ลูกหลานมีอาชีพทำงานไม่ใช่พอจบมาก็ต้อง
ครับ ครับ ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาจะไปรับราชการอย่างเดียว
ครับ
เพราะการไปรับราชการนี่คุณ บรรณวิทย์ก็รู้
ครับ
ว่าถ้ากินแต่เงินเดือนอย่างเดียวมันก็เป็นมันก็สูงกว่าขอทานหน่อยเดียว
ใช่ครับใช่ครับใช่เลยใช่เลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ครับ
ทุกวันนี้เราก็ต้องหากินตัวทางด้านอื่นตัวเป็นเกลียวเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะเพื่อจะให้มีเงินเข้ามาใช้
ครับ
ตอนนี้เราจะไปหาเงินจากไหนก็ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามันอาชีพมันถูกควบคุมไว้หมด
ครับ
นะฮะจะทำเหล้าขายก็ติด จะทำแอลกอฮอล์ขายก็ติด
ครับ
จะผลิตแอลกอฮอล์มาทำน้ำหอม ก็ไม่ได้เพราะเป็นแอลกอฮอล์
ครับ
ห้ามทำแอลกอฮอล์
ครับ
แต่แอลกอฮอล์ที่เอามันห้ามผิดมันก็เลยไปเป็นน้ำหอมมันก็ไม่ได้เพราะน้ำหอมก็ใช้แอลกอฮอล์
ถูกต้องเลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พอไปห้ามที่แอลกอฮอล์มันก็ปิดกระบวนการ พัฒนาปรับปรุงทั้งหมดนวัตกรรมมันก็ไม่เกิด
ครับ
พอจะไปทำเป็นร้านของขายของชำ เราก็ไปสู้กับยักษ์ใหญ่ไม่ได้
ใช่ครับ
ยักษ์ใหญ่ก็มีของเซ็นทรัลมั่งของซีพีมั่งอะไรก็มีแต่คนรวยอยู่แล้วมาทำร้านสะดวกซื้อทั้งหมด
ใช่ครับ
นะฮะแล้วถ้าเราจะเป็นร้านเล็กๆแล้วก็สั่งของมาไม่ได้ต้องสั่งเงินสด นะฮะต้องนู่นตอนนี้มันก็ลำบากมันก็ไม่มาส่ง แต่ของเขาเนี่ย เพราะวันนี้ร้านไหนขาดเท่าไหร่สำนักงานใหญ่รู้แล้วก็ส่งมาได้เลย
ครับ
มันก็จะเข้าก็มันก็คือร้านสะดวกซื้อจริงๆเพราะนั้นเราก็ขาดอาชีพไปอีกตรงนี้
ครับ ครับ
เพราะนั้นอาชีพวันนี้ไม่มีเราไม่มีใครที่มีอาชีพ คนมาจบมาไม่มีงานทำเพราะว่า อาชีพที่มีอยู่ก็คือต้องไปรับจ้างอย่างเดียวไม่มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
อย่างผมไปเรียนไฟฟ้ามาหรือว่าไปเรียนประปามา แทนที่ผมในตำบลหมู่บ้านผมจะทำไฟฟ้าขายคนในหมู่บ้านด้วยอะไรก็ตามแต่
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีอาชีพมีบริษัทเกิดขึ้นก็มีพนักงานบัญชีมีนายช่างมีคนเดินสายมีรถมีอะไรต่ออะไร ก็กลายเป็นรัฐบาลทั้งหมดผมไปเรียนไฟฟ้ามาก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
ไปเรียนประปามาอยากจะทำประปาให้กับ ขายคนสัก1ตำบล2ตำบล3ตำบลก็ทำไม่ได้ก็ต้องเป็นประปาหลวงอีก
ครับ
มันก็เลยไม่มีอาชีพเรียนไปก็ไม่รู้จะไปทำไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร
ครับ
เนี่ยฮะปัญหามันก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมว่าเงิน 56,000 ล้านเนี่ย ไปหาที่สร้างอาชีพดีกว่าแล้วลดการผูกขาด ของ ที่เขาผูกขาดลดลงให้มันลดลงหน่อยขอร้องให้เขาถอยออกไปบางส่วน นะฮะแล้วก็ให้สร้างอาชีพขึ้นมา ว่ามันถึง ตอบโจทย์ได้ ให้สังคมมันมีคนเสียภาษีมากขึ้น สิ่งที่เราต้องการคือทำให้คนเสียภาษีมากขึ้นไม่ใช่เอาภาษีไปแจกคน
ครับ
นะฮะก็คุณทักษิณเองก็เคยบอกว่า เราอยากแจกเบ็ดไม่แจกปลา
ครับ
นะแจกเบ็ดไปเพื่อให้เขาไปตกปลากินเอง
ครับ
แต่แล้วนี่แต่การก็ว่ามันนี้มาแจกปลาซะเอง
แจกปลาเลยครับ